Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. ไปเป่าเลยลูก
เป่าเลยลูกเป่าเป่า
ใกล้ๆลูกใกล้ๆ
อีก
เอาเร็ว เย้ ขอบคุณครับปอบรับไว้หน่อยให้ปอบ เย้ ขอบคุณนะครับ เธอถ่ายกันเลย เย้บ๊ายบายนะไป มี Baby Shark ด้วยครับปีนี้ มี Baby Shark ด้วยครับ ไปกิน Baby Shark เหรอ ไปกิน Baby Shark เร็ว อ้ำก่อน อ้ำ
6แล้วอ่ะป๊อก